โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxzy ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่ EP ที่ 6 นะครับ EP นี้ผมก็จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Grand แล้ว ใครที่อยู่ rank Grand แล้วก็ไปสุ่มทีมเล่นน่ะ มันก็จะเจอ rank Grand นะ แล้ววันนี้ผมก็แต่งตัวเป็นไก่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำเพจนี้เลย MARU SHOP มีบริการเติมเพชร Free Fire แบบ UID และ Mail Pass สะดวกรวดเร็วการันตีความปลอดภัยมีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนนะครับ และร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมละ
มันเล่นไหน
มาดูเพื่อนเราเจอตึงปะนี่ไงบอกแล้วว่าเจอตึงนะ
เออน่าจะแรงแกนปลอม
เจอแบบตึงจัดเลยนะดูดิ top 5ประเทศลาวแล้วก็
มันน่าจะเป็นแรงแกนปลอมตัวฉบับได้ใช่ปะ
โตก้อนประเทศไทยด้วยนะ เฮ้ยเขาบอกว่าน่าจะ rank Grand ปลอมตัว โอเคเดี๋ยวเราให้เพื่อนโดดนะ มีอยู่ตี้หนึ่งนะครับผม
ตายเนี่ย
แล้วผมจะได้ปืนแล้วเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วป่ะ
อื ม
เฮ้ยโทษทีเพื่อน โอ้โหไม่โดนหัวแต่เพื่อนมีตัวโอ้โหบนเต็มเลย
ลงอุ้ยมันถึงว่ะชา
ดาว
ไม่มีปืน เฮ้ย มันได้M4 แล้วเนาะ
อยู่บนตัวหนึ่งนะ ดาวอุ้ยแหลกว่ะโทรศัพท์ผมเนี่ย ดาวสวย เอาเก็บไป2หัวละ มันมีแค่1ตี้นะแล้วก็ฝั่งขวาตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะเหลือตัวเดียวแล้วแหละ
พี่ลงแค่ตัวเดียวสองตัวนี่พอ อยู่บนบ้านนะเนี่ยกระเป๋าสามอยู่เนี่ย
ไอ้ลูกซองยาวด้วย กระสุนไม่มีเออเชสวย ได้กระสุนละ แต่ไปฝั่งนู้นดีกว่านะน่าจะไม่มีตัวแล้วแหละ วงฟ้านี่แหละผมว่าเยอะ เฮ้ยยังไม่มีคนฟาร์มนี่หว่าตรงนี้เนี่ย ยังไม่มีคนเปิดกล่องเลย เชสวย ไม่มีชิปด้วย เชอัพลูกซองดีกว่านะ ซองไม่มีเวล สู้ไม่ไหว มีโดนอยู่ อ่อยโดนเช็คก่อนนะ เฮ้ยตรงนี้ชิปหรือเปล่าเนี่ย
มีคน
เหมือนจะมีชิปนะ เฮ้ยชิปนี่หว่าสวย เฮ้ยเอาว่ะให้เราเก็บรัวๆเลย
อ๋อเอฟเฟกต์โคตรสวยโคตรอยากได้M4 เลยอ่ะ ครั้งนั้นแบบเออที่ไม่เอาเพราะแบบว่าจะอัพปืนให้ครบก่อน
อุ้ยเต็มเลย
แล้วแฟนคนไอ้นี่เขาก็บอกว่าจะเอาไปทำไมมันไกลเพิ่นว่า
โคตรเยอะนะ
เนี่ยสะโขบสุดนะ
ดาว มีหลายตัวนะ ไม่ดาวว่ะ ดาว ดาวสอง
หมดยัง
สกาเวล2ขอบคุณครับเพื่อน เอาวะเพื่อน support ดีจัดเลยตอนนี้
ตัดดองเช็ค
เดี๋ยวเราไปอัพลูกซองเลเวล3เลยนะ ลูกซองเลเวล3เลย ก็ซื้อ scope ไม่มี scope โอเค เว้ยเพื่อนเปิดล่าเลยว่ะ สวยเลยครับ โอ้ไปนู่นละเฮ้ยมีตัว
ตีนขึ้นนะ
ใช่ใช่
ลงเพื่อนนะตีนขึ้น
ใช่เพื่อนมีตัว
คนน่าจะอยู่บนบ้านนะเพื่อน
โอเค ไม่ดาว เรียบร้อยดาวสวย
ตอนแรกก็เคยเล่นแต่โมโคแล้วทีนี้มาเปลี่ยนใหม่เป็นแคนลี่อะดิ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ตายยังคะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นในโดรนอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไปตรงนั้น
อยู่ตรงไหนนะ อ้าวมันตายแล้วเหรอโอ้ยไปนู่นละ
มันหายอ่ะ
เฮ้ยผมเดินมาไม่เจอคนเลยนะน่ะเอ้ยนี่ไง อ้าว
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเอ้า
มันบั๊กหรือเปล่าวะ
คืออะไรวะ
ไม่มีตัวยืนวงอยู่นะเดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่าไอตัวนี้มันน่าจะบั๊กนะ ผมไม่มีเหรียญเลยนะ แต่มีกุญแจอยู่อะ
ไปตรงนั้น
เดินคนเดียวได้ตอนนี้ ถ้าเจอเต็มตี้แล้วก็ไม่น่าไหวนะ
ไปนู่นอีกละ
จะไปเปิดตู้ดีกว่า เอาเหรียญก่อนนะตอนนี้ ให้ผมเดินมาไม่เจอคนเลยนะน่ะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไอวอลไม่ติด เกือบตุยโอ้โหเยอะด้วย
เพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อน
ตรงนี้เพื่อน โคตรเยอะว่ะ ดาว เยอะจัดอ่ะ โอ้โห
ระวังนะตรงโขกเห็นนะ
โอเคครับโอเค
อ้าวเยอะตัวนี่
เยอะจริงน่าจะเต็มที่นะผมว่า
เฮ้ย หลังเข้าแล้วเพื่อน
โอเคเพื่อน
ไปตรงนั้น
ไหนวะหลัง ไม่หลังเข้าเหรอ ถอยดีกว่าวะ
ตายโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย อ้อมหน้าอ้อมหลังเลย เยอะจัดเลย ดาวหนึ่งละเพื่อนรีบมา เป็นผีมันใช่ไหม มันเปิดที่ชุบตัวเอง
โอ้ซ้ำไม่ได้วะ
อืม ไปช่วยเพื่อนหน่อยนะสามตัวเลยนะ
ชิบหายแล้วผมเนี่ย
มันเปิดที่ชุบตัวเองมาแล้วมันก็ไอ้นั้นนะ
เกือบดาวแล้ว ดาว ไอตัวเมื่อกี้ผมไม่ได้คิวเหรอ มันชุบได้นี่หว่าเนาะเปิดดาวไปแล้วตอนแรกอะ คือมันชุบได้ใช่ปะ ขอบคุณครับเพื่อน เพื่อนเราตึงจัดเลยนะ ส่วนมากนะที่ผมสุ่มไปอ่ะถ้าผมแต่งตัวไก่ก็แบบยังไม่ทันได้เล่น
อยู่ในบ้านมีตัว
ไป
อ่ะก็
ข้างบน
ตรงนั้น
โดนด่าซะละแต่อันนี้ไม่ละ เราเจอเพื่อนดีก็ดีไปเนาะ ก็มีแบบนี้แหละเวลาเราสุ่มทีมอ่ะก็ปกติเนาะ อุ้ย เต็มเลย ใจเย็น ดาว ปัญญาก่อนนะ มันมี 2-3 ตัวอยู่เนี่ยเอ้ยมันชุบได้ปะ อุ้ยทำไมมันถึกจังอ่ะถอยดีกว่าปะ วงก็บีบแล้ว ทำไมมันถึกจังวะ
บ่ได้ไล่เราบ่ได้อ้อน
เต็มเลยนอกวงน่ะ ดักหน้าวงดีกว่าโอ้โหเพื่อนยิงฟรีจัดเลยดิ อยู่อย่างนี้ยิงฟรีจัดเลยดิ
นะ บ่มีแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะ โอเคมันมีที่ชุบตัวเองนะเมื่อกี้น่ะ ดีนะผมซ้ำไป ไม่งั้นเพื่อนไม่ได้คิวแน่นอนเลย นอกวงเมื่อกี้ไปไหนละ มันดีดมาเหรอ อยู่ไหนวะ ดาว
ไปตรงนั้น
แล้วเพื่อนโดนฝั่งไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นอยู่บนบ้านนะ
บ้านไหนอะ บ้านสองชั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ฝั่งนู้นอะ
เพื่อนตั้งไอ้บอตรงศพให้เราหน่อย
ไปไม่ทันแล้วเพื่อน ขอโทษ ดีดมาฝั่งนี้อะ เออมันอยู่บนบ้านจริงด้วย
อยู่บนบ้านที่ดีนะโคตรเยอะเลย
โอ้ยิงไม่โดน เฮ้ย แล้วผมมี300เองอะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อุ้ยหน้าผม ดาว อ่ะได้ที่หนึ่งแล้ว สวย
Anytime soon.
ดูดิ damage ผมได้โคตรเยอะเลยนะ ผมยิงล้มแล้วก็แบบซ้ำไม่ได้อะก็คือหลายตัวอยู่ damage 5,000เลยเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ